เอ้ยถือหมาแมวด้วยดิ ต้องถือหมา
อันถือเลย
อ๋อนั่นเป็นหมา
โอเคค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้ อธิบายกติกานะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเงื่อนไขเพิ่มนิดนึงคือตอนแรกเราสุ่มใช่ไหมว่าใครจะอยู่ทีมที่หนึ่ง
ภาพนี่อ่ะ
กดปิดให้หน่อย บางคนไปมากกว่ากัน ก็ อาจจะเพื่อความแฟร์ตอนนี้ทีมนี้มีทั้งหมด6คนส่วนอันนี้ทั้งหมด8คน ขอ
มาทีนี้10 คน
ขอสองคนย้ายไปทาง
เอาเงินเลย
ใครทีมนี้พี่มีใครอยากย้ายไปทีมนู้นบ้างยกมือขึ้น ต่อยิง
ไปอยู่กันได้ไหม
เดี๋ยวเอาสองคนฝั่งนี้ค่ะ เมื่อกี้มีใครบ้างยกมือ ต่อยิงขอสองคน
แล้วทำงานอยู่
เอ้ยไม่สิคนเดียว คนนั้นออกขอคนเดียวค่ะ
ชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
คนเดียวย้ายไปฝั่งนู้น ต้องเป็น7
นี่หนีนี่หนีหนี ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
มีใครแบบเสียสละจะไปคนเดียวไหม คิดว่ามาเป็นกลุ่มกันเลยขอหนึ่งคนค่ะย้ายไปคนนี้
เอาคนเดียว
เราคนเท่ากันแล้วมีใครอยากย้ายไปฝั่งนี้
นี้เหลือคนเดียว
งั้นสามคนนี้คนไหนออกของ
มันเหมือนกันเลยนะโอ้
รูปน่ารัก
นี่คือลูก
หายตลอดงาน
โอเคก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ
โอ้ย
โตแล้ว
ไม่ใช่
โตแล้ว
เผือกเหรอ
ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมการออกไปร่วมรับบริจาคข้างนอกนะคะโดยที่บริเวณนี้จะมีแผนที่ให้ทีมละ2แผ่นนะคะ ก็ทีมละ3แผ่นใหญ่แผ่นหนึ่ง อันนี้คือ
ก็คล้ายๆแบบนั้น
ว่าที่มี
อะไรวะ
เวลาว่าที่ อันนี้2ใบค่ะ แล้วก็อันนี้ใบใหญ่ ทีนี้จะอธิบายตัวแผนที่นิดนึงนะคะ อันนี้ให้2แผ่นกับข้างหลังด้วยนะ โอเคเดี๋ยวถ้าดูตามแผนที่นะคะจะเห็นว่ามันจะมีที่เป็นตัวเลขสีฟ้า คือเป็นจุดที่ mark ไว้ว่าสามารถไปรับบริจาคได้ แต่ทีนี้คือถ้ามันมีแบบจำนวนประชากรมากแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันมีปัญหาเช่นแบบไม่สามารถรับบริจาคได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการไปตรงจุดที่เป็น X สีเหลือง แล้วถ้า X สีเหลืองแล้วยังมีปัญหาอีกอาจจะต้องเป็นลักษณะของการเดินไปเรื่อยๆเดินตามรูทของสยามไปเรื่อยแล้วก็เราจะมาเจอกันที่นี่เวลา 4 โมงห้ามเกินนะคะ โอเคจะมี เวลาในการถ่ายเนี่ยทั้งหมด2 ชั่วโมง ค่ะประมาณ1 ชั่วโมง58
แขนตัดแขนข้างนึง
ถ้าเน็ตเข้าข้างก็ไม่ได้แต่ว่าอาจจะได้แค่ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงสามารถคุยกับแอร์แอปแล้วก็ตัดได้
โอ้ยจะตามบอกอะไรไม่รู้เนี่ย
แล้วก็นี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมกันนะคะที่ขอ
เอานะเตรียมใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่
ขอถ่ายรูป
ไม่รู้ค่ะ ทำไมหนูจะไปไหน ไปเพิ่มวงเงิน
มีใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรไหมคะ
โมโหมากตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปประจำ
ทิ้งลงแล้วกัน ก็ดูดิเขาทิ้งเฉย ไม่มีการบอกเขาบอกในไลน์เลยแต่กูไม่ได้เปิดเน็ต
มีใครยังไม่มีอุปกรณ์
เดินตามคิวแล้วไม่ไหว
ตรงนี้มีใครยังไม่มีอุปกรณ์ถือไหมที่มี
คือความดีงาม
ใครยังไม่มีอะไร
สดสดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีงาม
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอถ่ายรูปรวมกลุ่มก่อนนะคะขยับข้างหลังไปนิดนึง
โอเค
ถอยหลังถอยหลัง
ทำไมเคยโยน
เมื่อวานใคร
ขอเอามาคืนด้วยนะ
ให้ได้หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวไปข้างหลัง ใกล้กันครับ กล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับผมหนึ่งสองสาม โอเคครับ
นี่เอาไม่ขึ้นมาปิด ก็เนี่ย ร้อนแล้วก็นี่ไง
อุ้ยอยากได้คุย
โอม
ร้องเพลง
บ่ายสองค่ะ ทำไมบ่ายสองแดดมันแรงจังวะคะ
มันเป็นเวลาแดดอยู่แล้ว
เช็คกรมอุตุแป๊บ เมื่อเช้ากรมอุตุบอกว่าอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะแต่เห็น
พอตอนเย็นๆฝนตกอีก
บอกมันบอกว่าจะมีฝนตกไม่ใช่เหรอของแอปบิวนะ
ดูจากข่าวตัวเลยดีกว่า ข่าว
หนูขี้เกียจย้ายไปข้างหน้า
แต่โรงเรียนไม่ได้อ่านเลยเมื่อเช้าเขาบอกว่า